สวัสดีครับ อันนี้จะมารีวิวการใช้งานป้ายชื่อ LED ในตัวกล่องนะครับ ในตัวกล่องแกะออกมาปุ๊บนี่ เราก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จในกล่องนี้มีสายชาร์จ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายไฟ LED ตรงนี้เป็นเข็มกลัด ป้ายไฟ โอเค แล้วก็จะมีแถบแม่เหล็ก แถบแม่เหล็ก แถบแม่เหล็ก วิธีใช้งานแถบแม่เหล็กนะครับ ก็นี่แยกก่อนว่าจะมีเป็นสองส่วนเห็นไหม สองส่วน เอาส่วนนี้ส่วนแรกที่มีกาว มีเทปสองหน้า เอาเทปลอกเทปสองหน้าออกแล้วก็แปะกับด้านหลังของตัวนี้นะครับ แปะไปเลยอย่างนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะติดที่เสื้อ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีติดที่เสื้อนะครับ มันจะมีแม่เหล็กอยู่สองตัว เอาแม่เหล็กออก นี่ นี่แม่เหล็กสองตัว เอาหน้านี้ใส่ข้างใน ใส่ข้างในเสื้อ นี่ เอาด้านนี้ใส่ข้างในเสื้อ ในกระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็แปะไป อันนี้ก็แปะไป นี่ อย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วเราจะใช้ด้านนี้ที่ติดไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะกาวออกนะ ก็หันด้านแล้วก็แปะเข้ากับแถบแม่เหล็กได้เลยอย่างนี้ นี่ นี่ มันก็จะติดอย่างนี้ เรียบร้อยครับ